ใส่เกลือ เนาะ ข้าวคั่วลงไป ป่น นัว นาว ละ ปลา หอมลงไป สองสูตรดีวะ
อืมใส่น้ำตาล
ตาลนิดนึง สองสูตรคือบอก ตวงตวงอ่ะ ของแท้ ใส่เส้นลงไป
เครื่องใส่ส่ำนี้เลย
อืม เส้นอะไรวะ
เส้นหลาย
ยั่ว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 
ซิมบ่
ใช่ไหม ใส่ผงชูรส นี่ของแท้ สองก๊อก
ถ้าจอบแล้วว่าให้คน
สองก๊อก กระเดินบ่แซ่บ
ป้า ปานดอกปานอีหยังกันนะใบบัว
กะหล่ำ
ป้า ปานถ้วย
อืม
กินหัวเดียวอิ่มเลย
เออคุณยังอีกอยู่ได้อยู่ในตู้เย็น
เอาชิมมึงเด้อ ห่วย <laughs> ยัดเข้า เข้าลมปากอยู่เลย
เอาพี่พี่เอาเขาไปนะ
เออเอาลองมึงนะ
เออตายพอดี ได้ค่ายออก
ตาสวดขึ้นแล้วนี่
เออทำตาสวยนะคือเบาเถ่าเนาะ
รุ่นนี้
ชิมมึงนะ
เมื่อมันมีสลัดแก้วกับฝรั่งแก้วเหรอ พี่พี่ดูดูของพี่พิมพ์
นะ
หมูน้อย
ก้อยหอยเป็นไง
หมูหมูน้อย
ไม่นะเอาปะ
ไอแม่ไทยบอก
อืม
เอาไอ้หอมก็บ่มา
บ่รู้
บ้านเพิ่นก็จัดปาร์ตี้ดูเนาะ
อืม
บ่หั่นหมูอีกบ่
อืม
มันหวาน
อร่อยไหม
พี่ฝรั่งมาดูเดือง ต้องหอมปลอม
นี่เดี๋ยวยังไปยิน หอมป้อม
หอมนัว
เอาน้ำไม่นะ
ปรุง
แล้ววันที่หนึ่งพี่ไปขึ้นเวร day night โอ้เวร night ไม่มีสแกนหน้า มันมาอยู่วันที่สามสิบเอ็ด
น้ำสลัดจริงๆแล้ว อ้วนอยู่นะ
อ้วนแล้วต้องคีบ
หวาน ลูกโดด
คิดถึงไอ้มี่แหละมีผักหมอง
เนาะ เห็นว่าไอ้น้ำน่ะ มันเบรก